โอ้ใจฉันฟังฉันสิ ทำไมฉันถึงไม่มีคนรวย เข้ามาตกหลุม ท้อใจจริง
เป็นอะไรไปสาวิตาเธอเศร้าทำไมเนี่ย
เธอมีลูกชายไหมล่ะ
มีสิ
น้องสะใภ้ล่ะ
ก็มีนะ
เธอฟังคำสั่งไหม
ก็ฟัง
เธอไม่เข้าใจความเจ็บปวดของฉันหรอก
โอ้ย
ลูกสะใภ้ฉันออกจากบ้านไป เธอไม่ได้ไปเฉยๆนะ เธอเอาความสงบในใจฉันไปด้วย
โอ้ย
เธอทำให้ลูกชายฉันห่างเหินฉัน
แล้วทำไมเธอถึงยังผูกดองกับลูกสะใภ้ล่ะก็ให้มานับหย่าซะสิ
ฉันบอกเขาหลายครั้งแล้ว เขาก็ไม่ยอมฟังฉันเลย เขาน่ะหลงใหญ่นั่นจนตาบอดเลยนะ
นี่สวิตาขอบอกอะไรหน่อยได้ไหม
บอกมาเลย
น้องสาวฉันจากบีวันดีนะ
ฮะ
กำลังมีการหาคู่กันในละแวกบ้านให้เธอน่ะ
ว่าไงนะ
ฉันคิดว่าฉันอยากจะให้มานาฟลองไปเจอเธอดูนะแล้วก็
ไม่บอกมาเลย
มันเป็นครอบครัวที่ดีมากพวกเขามีอพาร์ตเมนต์2 แห่ง
อ๋อ
เป็นอาคารที่ได้จากสวัสดิการรัฐเลยนะ
ฟังนะ ฉันน่ะไม่ชอบอพาร์ตเมนต์นะ ลูกชายฉันเนี่ย
นี่อพาร์ตเมนต์ก็เหมือนบังกะโลนะ และพวกเขาน่ะให้อพาร์ตเมนต์กับลูกสาวแน่ๆ
ใช่ แต่ว่าเขาแต่งงานแล้วนะ
นี่ไปหาคันนาสิ
ราเชษคณาเหรอ
ไม่ทนายคันนาน่ะ เขาได้เก่งเรื่องคดีฟ้องหย่ามากๆเลยล่ะ
แล้วเขาทำงานดีใช่ไหมล่ะ
นี่ไปหาเขานะไปขอคำแนะนำให้มานาบหย่าล่ะฟังนะหาหญิงดีๆแล้วก็ให้มานาบแต่งงาน
ได้เลย แล้วเธอมีเบอร์ไหม
นี่ฉันจำได้นะใช
จำได้เหรอ่เดี๋ยวนะ จดมันไว้ล่ะ จดตรงไหนดีฉันมาซักผ้านะฉันจะเอาปากกามาด้วยเหรอ เอ๊ะปากยามานี้
ไง ไงป้า
ถูก
มีปากกาไหม
ไม่มีหรอก
แกดูมีการศึกษาแต่ไม่พกปากกาเหรอ แล้วมีมือถือไหมล่ะ
เออ มี
บอกเขาไป ฉันใช้ไม่เป็นนะบอกเขาไปเลยนะ บอกเลย
อันนี้จดไว้นะ
ป้าโทรแล้วนะ
ส่งมาหน่อย สวัสดีค่ะ ฉันสาวิตาเดชมุกค่ะ ฉันอยากจะเจอท่าน มีเรื่องสำคัญนะคะ
เอานี่ เอาไปจ่ายค่าเรียนซะ อย่าไปค้างไว้
เอานี่มานับ เดี๋ยวจะเอาอาหารให้นะ
ได้แม่เดี๋ยวไป
พี่ไปคุยกับพี่สะใภ้หรือยังอะ
ไปเจอเธอมาแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้คุย นี่วันดูพี่ไม่คิดว่าการคุยกับเธอจะช่วยอะไร
ทำไมล่ะ
พี่เห็นเธอ กับชายที่เธอจะแต่งงานด้วย ก่อนที่เราจะแต่งงานกัน พี่เห็นเขาอยู่ด้วยกัน
ไม่พี่สะใภ้อะทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ
พี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ไม่รู้ว่าชีวิตพี่ มันจะดำเนินไปทางไหน แต่ว่าวันดูตอนที่พี่เห็นพวกเขาด้วยกัน พี่รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่พี่หลงทาง แบบไม่มีความหวัง การที่เห็นพวกเขาด้วยกันนั้น มันทำให้พี่เจ็บมากเลย มันทำให้พี่เห็นว่า อะไรอะไรของเรา มันคงจะจบลงแล้ว ทุกอย่างเลย
ขอบคุณพระเจ้า ปัญหาจบลงง่ายๆ แต่ว่าดีแล้วที่ยายบ้านนั่นไปหาคนอื่น พระเจ้าให้ลูกชายฉันได้สติสักทีเถอะ จะได้ให้พวกนี้หย่ากันได้ง่ายๆเลย
อืม
สวยมากเลย นี่นายทำเองใช่ไหมเนี่ย
อืม อืม
น่าจะใช้เวลาเยอะเลยนะ
ใช่3-4 วันเลยนะ แต่ชาราวนีของดีเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมเล่าฮะ
ใช่เลย ฟังนะ นายช่วยสอนฉันทำมันหน่อยได้ไหมล่ะ
แกตายแล้ว แย่แล้วซาชิน
นี่ นายช่วยสอนฉันทำหน่อยสินะแบบเนี้ย
อืม ชาราวนี ถ้าเป็นครูนะ มันจะดูไม่ดีถ้าทำแบบนี้ต่อหน้านักเรียนน่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ฉันไม่มีอุปกรณ์พอที่จะสอนด้วยตอนนี้นะ
เดี๋ยวนี่ไงเรามีของครบเลยนะ
<laughs> อ้าว
อุปกรณ์พวกนี้เอาไปสินี่ไงเอาไปเลย
โอ้ โอ้โห
นี่อะ
เรามีของครบเลย เอาไปเลยนะ
เดี๋ยวนะ
อืม มีเข็มด้วย
สอนฉันสิ
อันนี้ นี่คือเข็มอะนะนี่คือผ้า แล้วก็เข็มอะนะจะต้องถูกเย็บเข้าด้วยกันอย่างดีอะ ดูนะพับผ้าก่อน อืม
มันยากมากเลยใช่ไหมล่ะ
แน่นอน ฉันบอกแล้วว่ามันยากมากนะวันเดียวไม่พอหรอกนะต้องใช้เวลาไปกินกาแฟกันตอนวันอาทิตย์ฉันจะสอนเธอทำที่นั่นเองดีไหมล่ะมีที่นั่งทำด้วย โอเคนะเธอเนี่ยหยุดตอนวันอาทิตย์ใช่ไหมอ่ะ
เออใช่
สรุปว่า นัดกินกาแฟกันวันอาทิตย์นะ
เออ ก็ได้
โอเคแล้วเจอกันวันอาทิตย์นะ
แน่นอน
<laughs> อืม
อะไรเนี่ย
รอดมาได้แล้วซาชินเอ้ยไอ้โง่ไม่สิฉันไม่โง่นะฉันฉลาดมากแต่แม่น่ะวางแผนให้เราตกที่นั่งลำบาก พี่สะใภ้ พี่มาที่นี่ด้วยเหรอ
พี่มาเรียนนะ สบายดีไหม
ผมสบายดีอะ
แล้วทุกคนที่บ้านล่ะเป็นยังไงบ้างเหรอ
สบายดีกันหมดละพี่ เราคิดถึงพี่มากเลยนะ วันดู ลุง ผม แล้วก็ พี่ชายด้วยอ่ะ
ถ้าคิดถึงฉันจริง เขาคงไม่ขอให้คืนสร้อยแต่งงานหรอก
ผมได้บอกข้อมูลคุณไปหมดแล้วนี่ครับนี่จะไปไหนเนี่ยฮะ
ฉันจะไปงานแต่งพ่อเธอไปกินไอติมโอเคนะ
เข้ามาแบบนี้ได้ยังไงอะ
โอเคสวัสดีค่ะคุณคือคันนาใช่ไหมคะ ฉันมีเวลาไม่มากงานบ้านค้างอีกเยอะเลยฉันขอเวลาแค่5 นาทีพอแล้วค่ะ
ผมบอกให้เธอรอข้างนอกแล้วนะครับ
นายไปเถอะนะฉันคุยเอง
ครับ
โอเคฉันสาวิตาเดชมุกฉันโทรมาเมื่อเช้านะคะ
อ๋อ ไว้คุยกันทีหลังนะโอเคไหม
โอเคได้ครับ
ว่ามาครับ
ฉัน อยากจะ หย่านะคะ
สามีคุณทำอะไรแล้ว
เขาจะทำอะไรได้เขาไม่ทำอะไรในชีวิตนอกจากสร้างเรื่อง แล้วคุณถามทำไมล่ะคะ
คุณอยากจะหย่านี่
โอ้พระเจ้าไม่ใช่ฉันนะคะ ลูกชายฉัน มานาฟเขาอยากจะหย่าค่ะโอเค
โอเคโอเคเล่ารายละเอียดมากกว่านี้หน่อย
ค่ะลูกชายฉันเนี่ยมานาฟแต่งงานกับอาชนานะคะ
โอ้โห
เออขอโทษทีค่ะ ขอโทษทีค่ะขอโทษนะคะ
โอ้โอ้ ไม่เป็นไรนะแสดงว่านี่เป็นการฟ้องหย่าใช่ไหม
เออ เออใช่ค่ะ เขาอยากจะอย่าให้จบนะคะ
โอเคโอเค
ค่ะ
ฟังนะ
ฮะค่ะ
การหย่าก็เหมือนกับการจบชีวิตคู่
ใช่เลย
แต่ถ้าประกาศโมฆะมันแสดงว่าพวกเขาไม่ได้แต่งงานกันตั้งแต่แรก
ว้าวว้าวคุณนี่ อัจฉริยะจริงๆ คุณน่ะเรียนจบทนายมาแน่นอนเลย <laughs> ถ้าคุณให้ลูกชายฉันหย่าได้
อืม อืม
ฉันจะให้เงินเพิ่ม10 รูปีเลยนะคะ ฉันชื่อสาวิตาเดชมุกจำไว้นะคะ จำไว้ดีๆด้วย อย่าลืมนะคะ สาวิตาเดชมุก
โอเคฟังนะครับผมขอจดที่อยู่ก่อนนะผมจะส่งเอกสารไปให้นะครับรอรับที่บ้านเลย
ได้ค่ะ เขียนลงเลยค่ะ สาวิตาเดชมุก
โอเค ทันทีที่ลูกสาวกับลูกชายคุณเซ็นมันนะผมจะส่งมันไปให้กับคุณถึงที่บ้านนะ
ดีมากค่ะ ดีสุดๆเลย
พี่สาวอย่าเครียดไปเลยนะ หนูจะช่วยติวให้พี่สอบได้ที่หนึ่งเลยล่ะ คอยดูเถอะ ว่าไงไวชู พี่ยังสอบเองไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะปากมากนะ
นี่เอ้ย แม่ แม่คิดถึงวาชูใช่ไหม
แกคิดว่ายังไงล่ะ ทั้งที่แม่ไม่พูดอะไร แกกลับเดาความคิดแม่ออก
แม่ พรุ่งนี้วันเกิดวาชูนะคะ
เราน่าจะฉลองวันเกิดเธอเหมือนทุกปีนะ เราจะสั่งเค้ก
แม่เค้ก Black Forest
เออใช่ เค้กนั่นแหละที่วาชูชอบกินทุกปี แล้วเทียนก็
เล่มเดียว
ใช่ เธอไม่ชอบให้เราจุดเทียนเยอะ เธอบอกว่าหนูไม่มีทางบอกอายุกับทุกคนหรอก จำได้ไหมอาชู เธอจะป้อนเค้กให้แก่คนแรกเลยล่ะ
แม่ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแน่ค่ะ เราจะโทรหาเธอตอนเที่ยง และไปอวยพรเธอ ฮัลโหล
เธออยู่ไหนนะ จะกลับบ้านตอนไหนล่ะ
ฉันอยู่ปาร์ตี้กับนิชาแล้วก็อาฟนีนะ เดี๋ยวจะกลับดึกนะ โอเคไหมเธอกินอะไรแล้วไปนอนซะ
แต่รัชมี
บายนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Achu. Happy birthday to you. Day to you.
Happy birthday.
นี่พี่วาชู เรากำลังฉลองวันเกิดพี่กันที่นี่นะ เหมือนกับทุกๆปียังไงล่ะ เราซื้อเค้ก Black Forest มาให้พี่ด้วยนะ ปีนี้ก็เหมือนกันที่เราจุดเทียนแค่เล่มเดียวนะ ไวชู
พี่วาชู
อยู่ใกล้โทรศัพท์ไว้นะ เดี๋ยวเราจะเป่าเค้กให้ฟังนะ
วาชา สุขสันต์วันเกิดนะ วาชาอยู่ไหมเนี่ย วาชา เธอเป็นอะไรเนี่ย บอกพ่อมา
ค่ะพ่อหนูฟังอยู่นะคะ
โอเค เดี๋ยวนะ
นี่พี่ไวชู ครั้งนี้หนูจะป้อนเค้กให้พี่อาชูเป็นคนแรก
ฮัลโหล วาชู สุขสันต์วันเกิดนะ เดี๋ยวนะ รอแม่ก่อน แม่ คุยกับเธอสิ
ไม่อาชู เธอคงไม่ชอบแน่ แม่ไม่อยากให้เธออารมณ์เสีย
ไม่แม่คุยกับเธอนะ
แม่
คุยนะ
ฮัลโหลวาชู สุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขนะลูก ขอให้พระเจ้าทำให้แกสมหวัง พรุ่งนี้แม่จะทำอาหารโปรดของแกที่บ้าน แม่จะทำอาหารตั้งแต่ข้าวผัดหอมไปยังข้าวต้มเลยล่ะ แม่ไม่คาดหวัง แต่แม่ก็อยากจะให้แก มากินข้าวด้วยกันที่นี่ แกฉลาด แกจะทำสิ่งที่ถูกเสมอ แม่ขอให้แกโชคดีนะ โชคดีขอให้มีความสุข แม่รักลูก ขอให้ลูกเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แม่
เฮ้ยชิเอ้ย มานับ เป็นอะไรไป ไม่เป็นอะไรนะครับลุง ผมแค่เป็นหวัด แล้วทำไมไม่พักผ่อนแล้ว ไม่ลุงวันพระพิฆเนศวันนี้ผมจะไปวัดไปบูชา ท่านจะได้คิดว่าผมยังนับถือท่านอยู่นะครับแล้วก็ แม้แต่ในช่วงที่ผมกำลังเจอเรื่องลำบาก ไม่ มนุษย์น่ะคิดไปเอง พระเจ้าไม่คิดเล็กคิดน้อยกับแกหรอกนะ โอเคโชคดี ครับ
อาชู แกจะไปถวายเครื่องบูชาซันคาสตีใช่ไหม
ค่ะแม่
รีบกลับมานะ วันนี้ที่บ้านจะทำวิธีดีวาลีด้วย แกรีบกลับมาล่ะ
ได้ค่ะแม่
อ้อฟังนะ
ว่าไงคะ แม่ หนูจะอธิษฐานให้วาชาด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ
ข้าขอพระเจ้า ด้วยพรของท่าน ทำให้ผมกับอาชนาได้สานสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์ คนอื่นจะคิดอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมได้เติมเต็มความสัมพันธ์นี้อย่างเต็มใจ แต่ถึงอย่างนั้น ผมกลับได้แต่ความล้มเหลว วันนี้ ผมจะขอทิ้งสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของความสัมพันธ์นี้ไว้ที่ท่าน ตอนนี้ ท่านโปรดตัดสินอนาคตของผมด้วย
พระเจ้า ฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ฉันเชื่อมั่นในตัวท่าน ว่าท่านจะไม่ให้อะไรร้ายๆเกิดขึ้น ฉันยังมีความลำบากใจอยู่ ความจริงคืออะไร ฉันเห็นอะไรมา ใจฉัน คิดยังไงบ้าง ช่วยหาความจริงให้ฉันด้วย ได้โปรดพระเจ้า ได้โปรดช่วยฉันที
อาชนะ เอ้ยใช่
เอายานี่ เก็บไว้กับตัวนะ
คุณมาคนเดียว อย่างนั้นน่ะเหรอ ทั้งคู่เป็นไงบ้างอะจำเราได้ไหม จำเราไม่ได้เหรอ ตอนนี้พวกนายคนแต่งงานแล้วสินะ แล้วก็เราก็แต่งงานแล้วเหมือนกันนะ ชีวิตคู่ ของนายเป็นไงบ้างอะ ยังไปร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอยู่ไหม เราเนี่ยไปที่นั่นบ่อยมากเลยนะ แล้วเราก็คิดถึงพวกนายมากเลยด้วย เราไม่เคยเห็นคู่รักที่ขี้อายขนาดนี้มาก่อนเลย นี่ยังคบกันดีอยู่ใช่ไหมอะ ยัง
พอนะ เธอนี่พูดไม่รู้จักกาลเทศะเอาซะเลยเนี่ย
แล้วพวกนายไปฮันนีมูนที่ไหนกันมาบ้างล่ะฮะ เราเพิ่งกลับมาจากกัญญาคุมารีนะ และเราก็จะไปที่คุลูมานาลีกันปีหน้าด้วย
เอาอีกแล้ว พอได้แล้ว พูดออกมาได้ไม่อายหรือไงอ่ะ พวกเขาหน้าแดงกันหมดแล้วอะเห็นไหม
เฮ้ยเขาน่ะเป็นเพื่อนฉัน โอเคเพื่อนเราไปละ ไม่แน่เราอาจจะเจอกันใหม่ที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดก็ได้นะ อาชนะ ช่วยฟังผมหน่อย ฟังผมหน่อยได้ไหม อาชนะ อาชู
พี่ คือ
พี่มาแถวๆนี้มาทำงาน กำลังกลับบ้านพอดีคิดว่าถ้าแกพร้อมทำพิธีเสร็จแล้วพี่จะไปส่งที่บ้านนะ ไปเร็ว ฮะ เขามาที่นี่ มากวนใจแกอีกแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย ไปเถอะอาชู